ปลาจอกกัน ตัวนั้นจักโลจ้ะ
ตัวนั้น4 โลกว่าตัว
ใช่
โอ้สุดยอด
จ้ามื้อนี้มา
กลางคือปลายี่ต้มครับ
มาเบิ่งอยู่ซี่จ้ะเพิ่นได้ปลา
ตัวที่สอง
ตัวที่สองเลย
เอา
ตัวแรกนะแม่น้องไม่
เพิ่นเอิ้นปลาหยังจ้ะ
ปลากระโหจัน
แม่นบ่
ไปสั่งนั่นล่ะพี่เสียวอีก
มาเบิ่งน้ำซี่จ้ะน้ำซี่ขึ้นหลาย
3 โลครึ่ง 3 โลครึ่ง
ปลา
จากโลก็
3 โลครึ่ง
ครึ่ง
จักบาทอันนี้
อะไรที่ล่ะหัวหน้าโลเท่าไหร่
3 7
ถือหยังจ้ะ
เท่าไหร่ก่อน
75 35
เอาบ่แม่นถือ
โลเท่าไหร่ครับ
โลครึ่งโลละ70
3.5 คูณ 70เท่ากับ 245
อันนี้
245
245 บาท
ตัวนั้นจักโล
ไปเลย
240 บาทใครจะเอา
ตัวนี้จักโล
นับหนึ่ง
แถมเสียกมาเลย
240 บาทนับสอง
ตัวนั้นจักโลจ้ะ
ตัวนั้น4 โลกว่าตัว
ตัวนี้
ตัวนี้3 โลแม่
ปลาหลายจ้ะ
กะคู่ข้าเจ้าสิถามหา
ถึงทางก็เจ้าอยู่นี่240 แล้ว40
ตัวนี้310 เป็น500
อันนี้ปลาหยังแกนปลาตัวนั้นทางไป
ตัวนี้240
ปลาเนื้อเดียวกันบ่จ้ะ
แมน
เป็น540
เออพะไงเอาออกให้เบิ่งคักๆกันนะตัวนั้น
ของกัน160
ตัวนี้มันอ้วนมันเป็นปลาตัวเมีย
ปลาตัว
เอาทายเอา
โอ้ไทยไทยไทย
โอ้สุดยอดทายเราเนี่ยครับทายเราเนี่ย
ปลา
64
ไปเอาเงิน
ใหญ่เลยเนาะ
ถือผู้ใดไปไว้น้ำไปเอาไปไว้น้ำ
เอาเดี๋ยวนี้รถแดงน้ำไปเอารถไป
อันนี้เพิ่นมาซื้อปลาจ้ะ
ไปเถอะนะเอาเจ้าถือปลาน้ำตัว
500 เอามาถือสิไป
บ่เด้ออย่าไม่ทิ้งตัวนี้เท่าไหร่
ไม่ถือตัวหลานน้ำไม่
พวกเจ้าเจ้าตัวนั้นได้มาใส่
ได้มาตั้งแต่นี่ละ
จ้ะ เดี๋ยวให้ย่างไปเบิ่งน้ำซี่จ้ะ
เอาเบิร์แล้ว
ถุงกับบ่มี
จ้ะท่านนี้เพิ่นยกสะดุ้งค่ะน้ำซี่
เดี๋ยว
จ้ะเพิ่นตึกขึ้นมาหันว่าใดสามตัวบักใหญ่พะนะมาบ่ทันเพิ่นจ้ะ
เนี่ยปลาหยังปลา แหเฮารุ่น
ยางมาอยู่บ่ทันบังหัน
แหเฮามีอยู่ที่แห
ปลาหยังกัน
ปลานกเขาครับปลา
ฮะ
ปลาสูตรครับ
ปลานกเขาตัวนี้เหรอ
ปลานกเขา รุดตัวหนึ่งตัวหัน ถือซี่ตัว มันบ่เขาเผา
ปลานกเขา
ปลานกเขาปลาสูตร
พ่อใหญ่เอาขึ้นกันนะพ่อใหญ่ ปลาได้ซุมือป่ะจ้านี่
ได้ซุมือ ตึกซุมือหมู่ว่างกับตึกมันมือ
ติมื้อนี้พ่อเจ้าหัวจัก
บ่เท่าสูบน้ำ ขายเขาออกไปขายโลจักบาท บัวพุ่นทางพุ่นเขาเจ้าที่ขายเพราะงี้เจ้าเยาว่าเอาไว้นี่
บอไปโอสั่งไว้
ตำแล้วเนี่ยหันแหใช่ไหมเพราะงี้โอ้เด้
ไปโอบ้านเขา
เออแล้วแต่
พ่อใหญ่ตรงนั้นน่ะขึ้น
เราสั่งไว้
ทางพี่ได้อีกแล้วจ้ะ อันได้อีกแล้วจ้ะ
เออ สิกับบ่วิท
โอ้ คือตัวอ้วน
เดี๋ยวนี้บ่มีต้ม
คือตัวอ้วนคักแท้
มันพี่มัน
ปลานกเขา
ปลานกเขาว่าติ
เออเขา
เพิ่นเฮ็ดจังไดกินพ่อใหญ่ปลา
ฮะ มีแต่หนึ่งก็ปล่อยท่านละปลานกเขา
แหเฮาเรียนลูกผิดแหรุ่นนี้ล่ะ
อืม
ต้องไปหาเพิ่นนั่น มาแต่จงบ่ายก็ได้ เจ้าสูบน้ำยังมัน
ถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปก่อน เพิ่นได้ปลาจ้ะอันนี้ปลาน้อย
แหจากที่ขึ้น
ปลายังอยู่ตรงไหน
นี่อยู่
ทางคุณนั่นเพิ่นใส่ดางได้ตัวละ5 โลก็ได้
ต้มหลอดออกหอยไปตัวหนึ่งหวันมาซี่โตมาหอดแล้วหลอดออก
เออ
ตำหลายตัวอยู่เลย ตำหลาย
ตำหลายตัวอยู่สั่งเพิ่นว่า พ่อใหญ่จับมัน
แล้วอาจารย์มันปลาดาทางล่างว่ะ ทางหลัง
ผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้จ้ะ ถ้าเบิ่งน้ำ อันนี้เพิ่นสูบน้ำหอยออกมาอันบ่พ่อใหญ่ นี่มันสูบน้ำหอยออกมาจ้ะ สูบลงซี่
ลงสิ
สูบลงซี่ ยันนี่น้ำซี่ขึ้นหลายป่ะน่ะ
หลาย ฝุ่นตั้งฝุ่นบวชถนนตั้งไปบ้านมุ่งแดงไป
ติ
เป็นถนนคอนกรีตไปทางมุ่งแดง
อ๋อ
ไปว่าท่านไหนได้
ตำไปพอนี่
ตำกันตลอดไป
ตำอยู่นี่ตลอดน้ำมันแห้งเนาะ
มันมีหยักกะเสียยิงหยักกะเสียเนาะ
เด้อ โอ้โหทางคนใดบ่น่ะ ทางคนใดปลาน้อยติ
มันเป็นแยมอยู่นี่บ่ มันเป็นแยมอยู่นี่บ่โอ้ยติดแล้วเฮา
ติดเหล็ก
ติดเหล็ก
บาน
เออ
เฮ็ดจังได๋สิเอาได้ละบัด
ปลาหนูหน่อย
ไปพุ่นเหรอ
ปลาหนูหน่อยเขามาหมูเงี้ยเลย มันบ่ค่านี่ล่ะหมูนี่ละรอดแหได้นี่ ปุดปัดปุดปัดอยู่นั่น เนี่ยออกไปอีกแล้ว
เอาเดี๋ยวเห็นโตอยู่ติ
ที่หาโตคน
เอาปลาหลอดแหว่าซั่นเพิ่นว่า
มันก็เข้ามาเรื่อยล่ะ
ไม่มี บ่ได้ออกกล้องน้ำเขาเด้อ
<laughs>
เนี่ย
แหประมาณติตา
นั่น
มันห่างโพดบ่ตา
เนี่ยไหนจังบ่อยากออกกล้อง
<laughs>
แต่หมู่เขาถือปลาขึ้นมาน่ะทางก็ของข่อย
เออ
แกเขาเจ้าบักทาง เดินก็โตไง
ทางนั้นเพิ่นกำลังเอาแหขึ้นจ้าโอ้ได้อยู่ ได้ปลาน้อย
ว่าไง
โอ้ได้อยู่โอ้ โอ้ทั้งหลุด <laughs> ปลาจอกกัน
ไปเอาเนี้ยเขา
ฮะ
เสียยังไง
แหเพิ่น เพิ่นเอาบ่ได้ ตึกลงไปแล้วเพิ่นเอาบ่ได้ ทางนั้นเพิ่นได้ปลาจอกจองค่ะ
รู้เสีย
ตือพญาหาเทียมมันลงไปของอีหยังสิเสียที่ถิ่มเด้มุดบ่ได้ดิ
ก็ของคือทาง
เด้
นั้น
แต่ว่าแหที่สิคือเดิเนาะ ได้ปลาสอด ห่อปลาจอกมันไปลาดบ่ ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิได้บ่อีกบ่จ้าทาง
ถือไปดินั่ง
ได้ปลาน้อย
บ่มีเสียกว่าก็มีเสียกเลยตึกเลย
เพิ่นได้ปลาน้อย ถ้าเบิ่งผู้นั้นได้ตีอยู่ บ่ได้ โอ้วางหันคือได้น้ำเยอะบัดนี้คือบ่ได้เนาะ <laughs> โอ้พี่น้อง เพิ่นได้อีกแล้วเพิ่นปลา
โอ้มันตามบ่พ่อใหญ่
เนี่ยเออ เดี๋ยวนี่ละเดี๋ยวนี่ละเออน่ะเอาตัวนี้ละไง
โอ้พ่อใหญ่เดี๋ยวมาท่วม
พี่ข่อยมาทางไหนวะเอาตัวนี้เด้อนี่
สดๆเลยเนาะตึกขึ้นมาได้ไหมเลย
มันต่ำมาพ่อใหญ่แค่เนี่ย
มันไปอยู่ไร ไม่ไงข่อยไปขายไป เอามาเอามาเออนี่
แหมเก่งเกิน
เอาไปใส่สอบผิดไป
เอาสองตัวนั่นละ
เพิ่นขายโลเทโลจักบาทกันมื้อนี้
70เพิ่นว่า100บ่ โอ้โล70
จะขึ้นไปเรื่อยแล้วแม่ล่ะเนาะ70กับ70นี่แม่70ยังสิว่าร้อยอีกอยู่
เอาอยู่นี่
เรื่องผู้เลี้ยสิได้บ่ผู้เลี้ยนอก
เอาเด้อมา ไงเอาใส่นะ เออเดี๋ยวมาใส่
สองตัวนี่
อันนั้นตัวใหญ่หลายมันซื้อเขาเจ้าขายกิโล60 บาทว่ะ
เนี่ย เออแม่นไปนั่นแม่น
มันแซ่บ
มันประมาณทูมือเนาะนี่ละตัวนี้น้ำนี่เขา นี่ดีไป
ปลานี่นะมันแซ่บ
ปลาหางแดง เออมาเนี่ย
เพิ่นเอาไปสั่ง
โอ้จังสิถึงเฮ็ดต้องมาตัดสั่งมาพร้อมนี่เนาะ สั่งพร้อมได้เลยสั่งพร้อม
เออ หมู่มาซื้อก็ได้กินปลาสดๆหน่อย
โอ้ยก็มาที่บ่ได้ปลา
แต่ว่าคันว่าสั่งมามันคือต้องผู้สั่งอีกละ
มันสิขี้กันเนาะ
เออโอ้ยมันมาสั่ง
ก็ได้เนาะ ปลาเนี่ยขายขายได้
อันผู้ของหันเพิ่นได้4 โลอันปลาอีหยังบ่ปลาอันปลาเนื้ออ่อนไหมปลาข้าวคือปลาหยัง
ที่ไสล่ะ
นั่นเพิ่นได้ขึ้นมาจ้า
เอ้า
เจ้าใส่ด่าง
จ้าปลาข้าวค่ะ
เจ้าใส่ด่าง
จ้า
โอ้
แม่เราผมก็บอกโคตรดัง
เจ้าใส่ด่าง
อยู่คนที่มาส่งปลา
ไปไปตึก แจ๋วแจ๋ว
แก้วแก้ว
จวด
โอ้ได้อีหลีต้นแม่ ได้โอ้ปรากฏต้นแม่ โอ้ปรากฏตัวบักงามเลย โอ้จ้าขยะ
ไปตึกแล้วมันบ่ผ่าน
โลเท่าไหร่ปรากฏ
เบิ่งปรากฏ
เป็นหยังว่าสีถุงโลเท่าไหร่
มันโลละร้อย
ก็สิได้ตัวเดียว
ว่าก็สิได้
เอามีหอนเหียตัวอยู่ในหัน
เหียเส้น
เนี่ยไปกอกไส้ผัวมาหาปลาติ
ไปก่อไส้บ่
เฮ้ยทุกคนมันจะมองกอกไส้พุ่นเลยเด้อเนี่ย
ใช่
กอกไส้ทางไหนน่ะ
มันหล่นเส้น
ตั้งโอ้ปูทาวอนช่วงปูทาวอน
ล่นไปใส่นี่
นั่นได้ล่นกองไว้ดันไว้
ของมันนี่เด้
เขาในบ้านมับแล้วเนาะ
มันมีแต่รถไงบ่
เขาในบ้านออกไปทางคนเราตั้งเป็นออกทาง
น้ำแกงอย่าพาโซเลียงน้ำแกงอยู่นี่น้ำกำลังสิล่น
ขายขนมขายดีขายหยังนี่เขาเจ้าเมาให้
ติโอ้
มันเข้าไปด้านนั้นออกบ้าน
มันขึ้นอยู่ตัวน้ำแล้วนี่
โอ้มันสิล่นจากนี้ไปพุ่นเฮืองใด
มันล่นจากนี่ทางไปทางเส้นทางออก
สิล่นเขาในบ้านเพิ่นว่าซั่น
ลงไปฮอดบ้านนั้น
มาเบิ่งน้ำแกงได้พี่น้องนี่น้ำซี่
ว่าน้ำไหม
เออมันเขาก็มาหอดน้ำโกสุมเขาก็ลง
น้ำทาง
เพราะว่ามาหอดตะลนเลย
ไอ้ยังก็ไอ้ชัยภูมิเขากำลังมาหอดจ้ะ
ถนนทางนั้นนี่แค่มันหัวออกมาก่อน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งพญานี่ก็ลังสิได้
มาสนิทใครอยู่ดีมาสนิทใครอยู่ดีเห็นมาหลายนะหลายเหลียวน้ำกูตุ้มยังไง
พญานั่นเป็นตะไดอยู่เดิเนาะ เป็นสายไฟสายหยังล่ะเราคือเอาขีดตะแลคาบคักแน่แท้
โอ้ยตัวว่ามันท่วมแล้วเนี่ยเพิ่มน้ำเก้าตัวนี้
น้ำเก่าเพิ่มน้ำเก่าหัวนี่ล่ะหัว
ปลาน้อย
ไปเปลี่ยนแหไง
บ่มีแหได้แหไม่รถเลย
เป็นแหได้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะว่อนเพิ่นได้อยู่บ่น่ะ
เมียว่าให้ยังวะ
มีเอาแต่เงินอย่างเดียว
จังว่าเห็นดินอยู่แม่นบ่
ข่อยก็เลยมาหาตึกข่อยสิ
โอ้ยพุ่นโอ้ได้บักหลายเลยเฮียเพิ่น
ได้บักหลายเลยพุ่น
นั่นแหละแหห้างเขา
แห่ห้างไม่ทันหรอ
ไปถอยแม่เฒ่า
แห่ไงนี่ไม่ทันหรอแห่ไงแห่ห้างไงหาที่เดียวตึก12
แม่เจ้าสินี่
แม่นแล้วนั่นละ
ตึกอยู่เพิ่นก็เป็นตาได้สุบาทอยู่เด้เนาะ
แม่เฒ่าถอยออกเงินไปถอยไม้นี่
คือได้น้ำที่ลงนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาเจ้าเต้นออกเฮียดิเถอะพ่อย
ไป
โอ้ยปลาสิเต้นออกเฮียสิเต้นออกเฮีย
บ่ใส่ได้
เอา
มาใส่ถุงมาเป็นหยัง
มันได้หลายก็ปล่อยลงให้เพิ่นตื้อเอาน้ำก็ได้ดอก
โซ่ปลายัง
โอ้ยตึกมันปีประสาทบางเดือนหนึ่งไม่ได้เท่า
เราคือเบาขึ้นมาขาย
มันมีบ่
เอาถามมาเป็นก่อน
ก็ไปทีนึงมี
เจ้านี่ยุ่งเจ้ายุ่งจะไปแล้วออกมาเจ้าเรามาเห็น
อ้าวพุ่นน่ะบ่อนโตใหญ่เลยพุ่นน่ะ
มีแต่ปลาคบกันนั่งตัวใหญ่จังเลยว่างบาทเดียวเลยเลยไปขายเลยไปกินได้20 ตัวมาเป็นถุงเลยนะ
ท่วมทั่วมูเนาะ
เออมันท่วมนะไปขายปลา
ก็เนี่ยถึงนี่ท่วมมูเนี่ย
แต่ถ้าเจ้าเอาถุงมาปลามันก็บ่ถือ
เออ
ที่ดี
ก็ถืออะไรอยู่เรื่องอะไรอยู่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งพญานี่เราสิได้อีกวันนี้
บ่มันท่วมแต่ว่า
มาเบิ่งน้ำซี่จะว่ามันสิท่วมบ้านหรือบ่ท่วมเนาะพญา
บ่ท่วมหรอกเบิ่งแล้วบ่ท่วมบ่ท่วม
เออเพิ่นว่าน้ำทางพุ่นล้นแล้วเพิ่นว่าทาง
แม่นมาได้บ่ท่วมครับ ไปครับเมื่อก่อนกลับบ้านกลับซองตัวเฮามานี่
ว่าเดี๋ยวปลาเมียกินกับว่าท่านเพิ่นเอาขึ้นมาบ่ได้เพิ่นก็เอาพร้อมเอาพร้อม
ไปมานี่กับเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองบ่เอากับบ่เอาตัวบ่เป็นหยังดอกปลาสิเฮา
พามาเบิ่งน้ำซีว่า
กลับบ้านกลับซองกันที่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ครับมาสวัสดีจากเป็นจนองกันเด้อครับสวัสดีครับ
ค่ะ